เป็นไงบ้าง
ครับผม ก็งาน Tatler Best Asia Award ใช่ไหมครับ ก็ตื่นเต้นครับ เป็นงานที่พี่หน่องชวนมาด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้น แล้วก็รอดูเลยครับว่าคืนนี้จะเป็นไง ใช่ใช่ครับ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรร่วมงานกับทาง Tatler ไหมคะ หรือว่ามาร่วมงานเฉย
มาร่วมงานเฉยๆครับ ใช่ครับแล้ว
ปกติไลฟ์สไตล์การทานของเราเป็นยังไงบ้างครับ
สไตล์การทานอาหารใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคนกินง่ายครับ จะชอบหลายประเภทครับ ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น อาหารอิตาลี อาหารไทยก็จะติดใจส่วนใหญ่เลยครับ ใช่ใช่
ๆฝากงานหน่อยค่ะ
ก็ฝากผลงานนะครับ ซีรีส์เรื่อง RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับ ทางช่อง 3 แล้วก็ iQIYI ครับ สามารถรับชมได้ครับ แล้วก็มีผลงานส่วนตัวนะครับ เป็นติดตามได้ IG Instagram Indy indy.tnd นะครับ แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยครับ มี cover เพลงเรื่อยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเพลงตัวเองเร็วๆนี้ครับ
พูดถึงซีรีส์เป็นไงบ้างคะ ออกอากาศอยู่หรือเปล่า
ก็สนุกครับ แล้วก็เหมือนพี่ๆเขาก็ไปทัวร์กันต่างประเทศก็สนุกกันเยอะครับ ใช่ๆ
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ก็กำลังดีครับ แล้วเป็นผลงานแรกของผมด้วย ผมเลยรู้สึกว่า เห็นแล้วก็ภูมิใจครับ เวลามีแฟนคลับมาเขาเห็นแล้วก็ชื่นชมเราแล้วก็แอบเขินเหมือนกันนะ
หลังจากที่ผลงานนี้ออกมาแล้ว
แอบเขิน
พี่หน่องเป็นยังไงมีการแบบ ป้อนงานให้เลยต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็ต่อเนื่องเลยครับ ก็จะเป็นพวกงานโปรโมทของซีรีส์ที่เห็นไว้ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคู่หลักครับ ทางคู่หลักก็จะเป็นทางพี่ปอนกับพี่ปีเตอร์แพนครับ จะเป็นงานหลักซะส่วนใหญ่ ใช่
พูดถึงซีรีส์หน่อย character ในเรื่องเป็นยังไง
ของผมก็จะเป็นตัวละครชื่อนลินนะครับ จะเป็นศิลปินค่ายของคุณธดานะครับ เป็นศิลปินในค่ายนะครับ ก็ฝากดูในซีรีส์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ก็จะมีการเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงพวกนี้ให้เห็นครับ
เล่นดนตรีด้วยในเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เราต้องทำการบ้านหรืออะไรไหมที่เล่นดนตรี
ตรง part ดนตรีไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมเรียนดนตรีมาอยู่แล้ว แล้วก็เล่นเปียโนอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างจะ flow ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง part การแสดงครับ เพราะเป็นเรื่องแรกของเราด้วยครับ ก็เลยกดดันนิดนึงครับ
มันยากไหมครับที่เรามาแสดงในเรื่องแรก
ยากครับยากด้วยความที่บทมันโตมากเลยครับ อายุผมประมาณ 20 แต่บทประมาณ 30 กว่าๆเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างไกลตัวนิดนึงครับ แต่พอได้มาแสดงได้เจอรุ่นพี่ที่ดี พี่ปอนพี่ปีเตอร์แพนคอยแนะนำก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อย่างทักษะไหนที่เราต้องเพิ่มในเรื่องครับที่เราต้องเพิ่มหรือต้องทำการบ้าน
ทักษะใช่ไหมครับ ผมว่าหลักๆเรื่องการพูดด้วยครับ เรื่องการพูดแล้วก็ สีหน้าท่าทางครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เวลา dialogue พูดยาวอย่างนี้ผมจะติดขัดค่อนข้างประมาณนึงอยู่ครับ แต่พอก็ได้พวกพี่ๆช่วยไว้ก็ flow ครับ
อย่างในเรื่องมันมีซีนอารมณ์ไหมครับที่เราต้องแบบใช้หนักๆเลยซีนอารมณ์
เยอะมากครับ <chuckles> ใช่ครับแต่เป็นซีนอารมณ์ที่ว่าเป็นประมาณมือที่3อะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันค่อนข้างยากครับด้วยความที่เราไม่เคยเจอสถานการณ์นั้นด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้อินกับสถานการณ์นั้น มันเลย connect ยากเหมือนกันครับ
เรื่องใหม่ที่ ปิดกล้องไปแล้วอันนี้ออกอากาศหรือยังคะ
เอ่
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ยังครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง
อ่ะอันนั้นก็เป็นซีนอารมณ์เหมือนกันไหมหรือว่าเป็นแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กใส
อันนี้จะเป็นอารมณ์ลงมานิดนึงครับเป็นวัยรุ่นนิดนึงครับเป็นอารมณ์ที่ connect ได้ง่ายกว่าใช่สำหรับผมนะรู้สึกว่าชอบผลงานล่าสุดมากกว่า
ๆค่ะ
ใช่แต่ก็เคารพทั้งสองผลงานเลยครับมันดีทั้งสองผลงาน
อย่างผลงานล่าสุดเครียดน้อยกว่าเรื่องที่แล้วไหมคะ
เครียดน้อยกว่าครับใช่ใช่ครับสนุกครับได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับเรื่องใหม่นี้
อ่ะเรื่องล่าสุดอันนี้พอได้เปิดหรือยังว่าเราเล่นคู่กับใครเล่นกับใคร
เออยังไม่เปิดครับแต่ว่าไกลๆไว้ก่อนได้ครับ
จะมีซีนอะไรให้แบบเสิร์ฟฟินเสิร์ฟอะไรไหมคะ
ไม่ค่อยมีเสิร์ฟฟินครับแต่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์หนักๆเลยครับ ใช่ใช่
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยค่ะเรื่องใหม่ที่กำลังจะออกอากาศ
ก็เรื่องฝนล้านฤดูนะครับของทางช่องโมโนแล้วก็ช่องสามช่วยกันจัดการนะครับก็ฝากด้วยนะครับ